ข้าพระพุทธเจ้า นายศรัณย์ โปษยจินดา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ขอพระราชทานพระราชานุญาต กราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าโครงการภาคีความร่วมมือ Thai JUNO โครงการภาคีความร่วมมือ Thai JUNO เป็นโครงการอันเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2560 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่าง 3 สถาบันของไทย กับสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูง สภาวิทยาศาสตร์แห่งชาติจีน ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อเข้าร่วมการทดลองด้านฟิสิกส์และดาราศาสตร์อนุภาคนานาชาติที่มีชื่อว่าเจียงเหมิน Underground Neutrino Observatory หรือ JUNO จูโน่เป็นโครงการทดลองอนุภาคนิวตริโนในห้องปฏิบัติการใต้ดิน ตั้งอยู่ณเมืองเจียงเหมิน มณฑลกวางตุ้ง สาธารณรัฐประชาชนจีน เป้าหมายทางวิทยาศาสตร์ของ JUNO ได้แก่ 1. ตรวจวัดลำดับมวลของอนุภาคนิวตริโนและค่าพารามิเตอร์ของการกระเพื่อมของอนุภาคนิวตริโนได้อย่างแม่นยำ โดยวัดสเปกตรัมของปฏิอนุภาคอิเล็กตรอนนิวตริโนจากเตาปฏิกรณ์โรงไฟฟ้าพลังงานปรมาณู 2. ตรวจจับอนุภาคนิวตริโนในพื้นหลังที่มาจากซุปเปอร์โนวาในอดีตของจักรวาลได้แม่นยำมากกว่า 99.87% 3. ตรวจวัดอนุภาคนิวตริโนจากซุปเปอร์โนวาที่เกิดขึ้นในกาแล็กซีทางช้างเผือก เพื่อศึกษากลไกการระเบิดของซุปเปอร์โนวาในรายละเอียดให้ดียิ่งขึ้น 4. ตรวจวัดอนุภาคนิวตริโนจากดวงอาทิตย์ เพื่อศึกษาองค์ประกอบของธาตุหนักของดวงอาทิตย์ได้แม่นยำมากขึ้น รวมถึงศึกษาคุณสมบัติของอนุภาคนิวตริโนในบริเวณเปลี่ยนผ่านระหว่างพลาสมาและอวกาศ JUNO เป็นโครงการความร่วมมือจาก 75 สถาบันใน 17 ประเทศ ภายใต้การทำงานของนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์มากกว่า 710 คน ในจำนวนนี้มีนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ชาวไทย 15 คน จาก 3 สถาบันของไทยเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ได้แก่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ทั้ง 3 สถาบันได้ร่วมกันออกแบบและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการสร้างระบบลดทอนสนามแม่เหล็กโลก หรือ Earth Magnetic Field Shielding เพื่อลดทอนสนามแม่เหล็กโลกในบริเวณเครื่องตรวจวัดนิวตริโนให้เหลือน้อยกว่า 10% หรือ 0.05 เกาส์ ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้ Photomultiplier Tube ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายของการทดลอง ภายใต้งบประมาณรวมทั้งสิ้น 12 ล้านบาท ด้านงานวิจัย มีผลงานตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติจำนวน 7 รายการในปี 2565 มีความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาเครื่องมือต่างๆที่เกี่ยวข้อง เกิดความร่วมมืองานวิจัยด้าน Dark Matter Indirect Detection ผ่านสัญญาณอนุภาคนิวตริโนกับ University of Tübingen สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ด้านการวิจัยและพัฒนาออกแบบระบบ EMF Shielding ตั้งแต่ปี 2560 ได้ร่วมกันวิจัยและพัฒนาออกแบบระบบ EMF Shielding ผ่านการระดมสมองและการประชุมเชิงปฏิบัติการ ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูง ความคืบหน้าล่าสุดของการก่อสร้าง การขุดอุโมงค์ โถงการทดลองใต้ดิน โครงสร้างเหล็กกล้าไร้สนิม อะคริลิกทรงกลม และสถานีพื้นผิว ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว สำหรับตัวตรวจวัดกลาง ระบบ Photo Multiplier Tube และระบบ EMF Shielding ได้เริ่มดำเนินการติดตั้งตั้งแต่เดือนกันยายน 2565 คาดว่าจะติดตั้งแล้วเสร็จประมาณเดือนธันวาคม 2566 หลังจากนั้นจะเตรียมความพร้อมระบบต่างๆ เพื่อทดสอบการใช้งานจริงประมาณเดือนสิงหาคม 2567 ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อม